สวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะครับที่ลงทะเบียนเรียนรายวิชาปฏิบัติการฟิสิกส์สองนะครับใน ในเทอมนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่อธิบายนะครับวิธีการเรียนนะครับวิธีการส่งงานนะครับแล้วก็แล้วก็วิธีการสอบนะครับถือว่าเป็นการอธิบายภาพรวมนะครับของรายวิชาปฏิบัติการฟิสิกส์สองนะครับที่เราจะเรียนกันในเทอมนี้นะครับก็เริ่มต้นก่อนเลยแล้วกันนะครับเริ่มต้นที่คำอธิบายรายวิชานะครับ วิชาปฏิบัติการฟิสิกส์สองนะครับก็คือจะเป็นวิชาที่มีเนื้อหาสอดคล้องนะครับกับรายวิชาฟิสิกส์สองนะครับก็เนื้อหาส่วนใหญ่นะครับของรายวิชาปฏิบัติการฟิสิกส์สองเนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องไฟฟ้านะครับแม่เหล็กนะครับแล้วก็ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับรวมถึงฟิสิกส์ยุคใหม่นะครับ ก็การทดลองนะครับในวิชาปฏิบัติการฟิสิกส์สองเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสิบการทดลองด้วยกันนะครับรายละเอียด นะครับที่คุณเห็นบนจอเลยนะครับ การทดลองเรื่องที่หนึ่งนะครับเรื่องกฎของคูลอมนะครับ การทดลองเรื่องที่สองนะครับเรื่องสนามไฟฟ้าและศักย์ไฟฟ้าของจุดประจุนะครับการทดลองเรื่องที่สามนะครับเรื่องตัวเก็บประจุ การทดลองเรื่องที่สี่นะครับเรื่องการทดลองหยดน้ำมันของมิลลิแกนนะครับ การทดลองเรื่องที่ห้าเรื่องการเคลื่อนที่ของประจุไฟฟ้าในสนามแม่เหล็กนะครับ การทดลองเรื่องที่หกนะครับเรื่องความต้านทานในเส้นลวดนะครับเรื่องที่เจ็ดนะครับเรื่องกฎของโอห์ม เรื่องที่แปดนะครับเรื่องวงจรไฟฟ้ากระแสตรงนะครับเรื่องที่เก้าเรื่องการหักเห ของแสงนะครับและสุดท้ายนะครับเรื่องที่สิบนะครับเรื่องการแทรกสอดของแสงนะครับแล้วก็จะสอบปลายภาคกัน นะครับ ลักษณะของการเก็บคะแนนของเราแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนที่หนึ่งก็จะเป็นคะแนนเก็บนะครับส่วนที่สองก็จะเป็นคะแนนสอบปลายภาคนะครับก็แบ่งเป็น หกสิบ สี่สิบ นะครับคะแนนเก็บก็มีการส่งรายงานการทดลองนะครับทั้งหมดสิบการทดลอง ครั้งละหกคะแนนนะครับก็รวมกันเป็นหกสิบคะแนนนะครับแล้วก็สอบปลายภาคอีกสี่สิบคะแนนนะครับลักษณะการให้คะแนนนะครับก็จะเป็นการให้คะแนนแบบอิงเกณฑ์นะครับตามปกตินะครับตามปกติที่แบ่งช่วงนะครับตามนี้ ทีนี้นะครับวิธีการ วิธีการเรียนของเรานะครับก็คือเราจะเรียนผ่านตัวลิงก์หรือตัวเว็บไซต์นี้เป็นหลักนะครับซึ่งเดี๋ยวทุกคนก็คงจะได้ลิงก์นะครับที่จะที่จะเข้า มาทำการทดลองนะครับในในในเว็บไซต์นี้แล้วนะครับตอนที่เราเจอกันในห้องเรียนนะครับ นะครับในส่วนหน้าตาของเว็บไซต์นี้นะครับก็จะประกอบด้วยหน้าแรกนะครับหน้าแรกอ่ะ นะครับ หน้าแรกนี่นะครับก็จะมีหน้าส่วนของข่าวประชาสัมพันธ์นะครับตรงนี้ก็จะแจ้งนะครับเรื่องประชาสัมพันธ์เรื่องต่างๆนะครับเรื่อง หมดเขตการส่งงานวันไหน นะครับเรื่องว่าจะต้องสอบวันไหนนะครับรวมถึงลิงก์ในการส่งงานนะครับลิงก์ในการทำข้อสอบนะครับก็จะอยู่ที่หน้าแรกนะครับแล้วก็จะมีข้อแนะนำนะครับข้อแนะนำข้อปฏิบัติต่างๆนะครับซึ่งหลักๆแล้วนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดแหละแต่ว่าหลักๆแล้วที่ผมเน้นเลยก็คือว่า ไอ้ตัวนี้นะครับเราทำงานผ่าน Google Form กันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทางที่เซฟที่สุดเลยเนี่ยทุกคนน่าจะมี Google Account ของตัวเองนะครับ Google Account ก็ก็คือ Gmail อะนะครับซึ่งก็คือเป็นอีเมลฟรีของ Google เขานะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วส่วนมากถ้าเกิดว่า คุณใช้โทรศัพท์ที่เป็น Android เนี่ยคุณก็มีอยู่แล้วแหละนะครับเขาก็บังคับมีอยู่แล้วแหละนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครยังไม่มี Gmail เนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ไปสมัครซะนะครับเพราะบางทีเวลาเราส่งงานนะครับหรือว่า หรือส่งข้อสอบเนี่ยถ้าเกิดมันเด้งขึ้นมาก่อนปุ๊บว่าให้เรากรอก Google Account ก่อนเราก็แค่กรอก นะครับ username กับ password ของ Gmail เราก็สามารถที่จะเข้าใช้งานตรงนี้ได้ปกตินะครับได้ปกติก็จะเหมือนของเทอมที่แล้วเนาะไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ โอเคนะครับ <coughs> อ่ะวิธีการนะครับของเทอมนี้กับเทอมที่แล้วเนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะครับอ่ะในส่วนตรงนี้ก่อนนะครับก็จะมีการทดลองทั้งหมดอยู่สิบการทดลองนะครับรายละเอียดตามนี้เลยนะครับตอนนี้นะครับผมอัปโหลดให้แล้วสองการทดลอง นะครับอ่ะเราลองมาดูทีละการทดลองกันก่อนดีกว่านะครับ อ่ะการทดลองแรกนะครับเฟอร์นิเจอร์ก็จะเหมือนเดิมนะครับพอคุณเข้ามาในการทดลองปุ๊บก็จะมีชื่อการทดลองบอกใช่ไหมครับแล้วก็ แต่ละส่วนของมันใช่ไหมครับก็จะมีเอกสารประกอบการเรียนใช่ไหมครับเอกสารก็จะประกอบไปด้วยสองส่วนด้วยกันใช่ไหมส่วนที่หนึ่งทางด้านซ้ายมือ ก็คือถ้าเกิดเรียกย่อๆเนาะก็คือ lab direction นะครับ lab direction เนี่ยก็จะเป็นตัวที่บอกว่า คุณต้องทำอะไรบ้าง ใช่ไหมครับมีทฤษฎีนะครับแล้วก็มีวิธีการทดลองนะครับส่วนที่สองนะครับเรียกว่า lab report นะครับ lab report เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่ให้คุณกรอกข้อมูลจากการทดลองลงไปนะครับรวมถึงอาจจะมีการคำนวณหรือมีการเขียนกราฟนะครับแล้วเราก็ ส่งเฉพาะแค่ส่วนนี้นะครับวิธีการก็ขั้นแรกนะครับคุณทำ lab ไหนคุณก็เข้าแล้วก็ดาวน์โหลดมาก่อนนะครับผมซิงไว้ให้แล้วนะครับผมแชร์ไว้นะครับก็กดดาวน์โหลดออกมาก่อน นะครับกดดาวน์โหลดออกมาก่อน รอสักครู่นะครับทุกอันผมเปิดไว้ให้แล้วนะครับนี่อันอันอันนี้คือเปิดดูเฉยๆเนาะยังไม่ได้ download นะครับก็คุณก็ download มาไว้ก่อนนะครับจะได้มาดูง่ายๆนะครับในนี้ก็จะประกอบด้วยอะไรบ้างครับก็จะประกอบไปด้วยวัตถุประสงค์การทดลองนะครับอุปกรณ์แล้วก็ทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง นะครับ นะและที่สำคัญนี่อันนี้คือวิธีการทดลองนะครับเราก็ทดลองตาม ตามนี้นะครับทดลองตามนี้เนาะนะครับอันนี้คือส่วนแรกก็คือส่วนที่เป็น lab direction นะใช่ไหมครับ ส่วนที่สองครับส่วนที่สอง ส่วนที่สองคือส่วนนี้ใช่ครับก็เป็นส่วนที่เป็น lab report หรือว่ารายงานผลการทดลองใช่ไหมคุณก็ download มาเหมือนเดิมใช่ไหมครับ นะครับวิธีการนะก็คุณก็ download มานะครับเวลาทำ lab คุณก็เขียนชื่อนะครับเขียนรหัสนักศึกษาให้ชัดเจนนะครับใช้ปากกาเขียนเนาะนะครับใช้ปากกาเขียนนะครับแล้วก็กรอกค่าต่างๆลงไปให้ครบถ้วนนะครับตามในคู่มือเขาบอกอยู่แล้วแหละ นะครับว่าคุณต้องทำอะไรบ้างนะครับนะครับ พอคุณกรอกค่าต่างๆครบถ้วนครับก็ดูว่ามีการคำนวณไหม มีการเขียนกราฟไหมนะครับทำให้ครบถ้วนนะครับพอทำเสร็จปุ๊บอันนี้คุณปริ้นออกมาแล้วใช่ไหมปริ้นออกมาแล้วนะครับคุณก็เขียนให้ครบถ้วนนะครับแล้วก็ สแกน นะครับสแกนให้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไฟล์เดียวนะครับแล้วก็ส่งกลับมาผ่านทางหน้าเว็บนี้นะครับก็จะเป็นจะมีช่องทางแยกต่างหากนะครับว่า ว่าให้ส่ง ตรงช่องไหนนะครับหรืออย่างบางคนนะบางคนถ้าเกิดว่าคุณใช้แท็บเล็ตบางรุ่นนะครับที่มันสามารถเขียนได้นะครับคุณก็ download เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ มาใช่ไหมแล้วก็ใช้ปากกาปากกาอิเล็กทรอนิกส์เขียนเลยนะฮะเขียนเสร็จแล้วก็เซฟเป็นไฟล์ใช่ไหมเป็นไฟล์เดียวนะครับแล้วก็ส่งกลับมานะครับเท่านั้นเองหลักๆคือที่สำคัญคือต้องเขียนชื่อนะฮะแล้วก็เขียนรหัสนักศึกษาให้ชัดเจน นะครับแล้วก็สำหรับคนที่ปริ้นออกมาแล้วก็ปริ้นออกมาเขียนเนี่ยนะครับปริ้นออกมาเขียนเนี่ยนะครับก็ใช้ปากกาเขียนให้ชัดเจน นะครับโอเคส่วนการทดลองไหนที่เราต้องเขียนกราฟนะครับ แต่ละการทดลองผมจะมีคำอธิบายให้อยู่แล้วนะครับแล้วเราก็มีลิงก์สำหรับการเขียนกราฟแบบ ออนไลน์ใช่ไหมคล้ายๆเป็น Excel เล็กๆอ่ะนะครับก็เดี๋ยวผมก็จะมีมีคลิปวิดีโอที่จะพูดถึงวิธีการพอตกราฟในนั้นด้วย นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นแปลว่าตอนคุณส่งผมก็เหมือนเดิมเนาะส่งแค่ส่วนนี้เหมือนเดิมนะครับส่งแค่ส่วนที่เป็น รายงานการทดลองนะครับ โอเคมาส่วนที่สองอ่านะครับหลังจากคุณปริ้นเอกสารมาพร้อมจะทำแล้วตรงนี้ก็คือเป็นทางเข้าห้องแลบ นะครับเป็นทางเข้าห้องแลบนะครับอ่าอย่างสมมติอันนี้ก็เป็น แลบที่หนึ่งที่ผมแปะไว้ให้แล้วนะครับ เอ่อบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าตอนที่เราเข้าอ่ะ มันอาจจะมีการให้ยืนยันตัวตนบ้างเล็กน้อยนะครับก็ก็กดยืนยันตัวไปตามนั้นเนาะนะครับ อ่าสักครู่นะครับเราก็กดยืนยันตัวตนเขาก็ตรวจสอบเรานิดหน่อยนะครับว่าเราเป็นบอทหรือเปล่านั่นแหละนะครับ โอเคนะครับก็เข้ามาในแลบนี้นะครับก็เหมือนเดิมเนาะคลิกที่รูปภาพนะครับ นะครับ แล้วเราก็สามารถเริ่มต้นทดลองได้เลยนะครับก็เดี๋ยววิธีการทดลองก็จะมีคลิปต่างหากนะครับแต่ละการทดลองอธิบายอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการทดลองที่หนึ่งนะครับ นะครับ นะครับ โอเค ต่อมานะครับต่อมาอ่าซึ่งแน่นอนว่า ตรงด้านล่างนะครับตรงด้านล่างนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะแปะคลิปไว้ให้นะครับว่าอันนี้ก็จะเป็นคลิปของการทดลองที่หนึ่งนะครับก็วิธีการก็คือก่อนจะทำก็มาก็ download เอกสารมาก่อนเนาะอ่านก่อนนะครับอ่านก่อนแล้วก็แล้วก็มาดูคลิปตรงนี้ นะครับมาดูคลิปตรงนี้นะครับก็ผมจะพยายามตัดเป็นคลิปสั้นๆไว้แล้วกันนะครับมันจะได้จะได้ใช้เวลาในการดูไม่นานก็คืออาจจะมีสักการทดลองหนึ่งก็จะมีสักประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบนาทีไม่เกินเนี่ยครับอาจจะแบ่งเป็นคลิปสั้นๆนะครับสักคลิปละสิบนาทีนะฮะจะได้ไม่เป็นภาระเวลาโหลดมากเกินไปนะครับ นะครับก็จะมีอย่างเงี้ยเหมือนกันนะครับทั้งหมดสิบการทดลองนะครับตอนนี้ผมทำเสร็จเรียบร้อยนะครับอัปโหลดให้คุณพร้อมที่คุณจะจะเรียนหนังสือนะครับจะทำได้ละสองการทดลองนะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะค่อยๆอัปโหลดทยอยอัปโหลดไปเรื่อยๆนะครับณวันนี้เราเสร็จเรียบร้อยไปแล้วสองการทดลองนะครับโอเคนะครับทำจนกระทั่งครบสิบอัน ทีนี้นะครับสังเกตว่าเทอมนี้นะครับช่องส่งงานเนี่ยนะครับจะแยกมาต่างหากนะครับพอคุณทำแลบเสร็จแล้วส่งงานที่ช่องไหนส่งที่ช่องนี้ครับนี่นะครับส่งรายงานนะครับกดคลิกเข้าไปเลยครับ ขึ้นมาชัดเจนนะครับส่งรายงานผลการทดลองนะครับทีนี้เนี่ยลักษณะการส่งรายงานผลในเทอมนี้จะมีความแตกต่างนะครับจากเทอมที่แล้วนะครับเช่นเทอมที่แล้วเนี่ยคุณทำเสร็จหนึ่งแลบก็ส่งเลยทำเสร็จหนึ่งแลบก็ส่งเลยใช่ไหมครับแต่โดยส่วนมากผมก็จะเจอว่าไม่ค่อยจะส่งกันเลยเท่าไหร่เพราะฉะนั้นนะครับในการทดลองนี้นะครับวิธีการเหมือนเดิมนะครับทางฝั่งซ้ายเนี่ยคือเป็นช่องนะครับสำหรับส่งการบ้านหรือกล่องส่งการบ้านนั่นเองนะครับ ทันทีที่คุณส่งเสร็จแล้วนะครับถ้าคุณส่งเข้าระบบ ถูกต้องเรียบร้อยนะครับถ้าเกิดว่ากล่องรับการบ้านผมเนี่ยสามารถรับการบ้านคุณได้เรียบร้อยแล้วนะครับชื่อคุณนะครับจะมาขึ้นที่ฝั่งขวานี่เลย นะครับคุณสามารถจะตรวจสอบได้เลยนะครับว่าผมเนี่ยได้รับงานคุณแล้วหรือยังนะครับถ้าเกิดขึ้นชื่อปุ๊บก็แสดงว่าผมได้รับ งานของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคตรงนี้เวลาส่งการบ้านก็จะเหมือนเดิมนะครับกดคลิกเข้าไปเลยครับ โอเคนะครับ ก็ อันนี้สำคัญมากเลยนะครับเมื่อเทอมที่แล้วเนี่ยมีคนกรอกรหัสนักศึกษาผิดนะครับ มีทั้งกรอกขาดนะฮะกรอกเกินแล้วก็กรอกผิดนะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมเนี่ยหาไม่เจอ นะครับเพราะว่าเวลาหาเนี่ยนักศึกษาเยอะใช่ไหมครับผมจะใช้วิธีการซอสแบบเรียงลำดับนะครับถ้าเกิดคุณเขียนเลขไม่ถูกต้องบางทีมันหลุดหายออกไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเช็คให้ดีนะครับเขียนรหัสนักศึกษาให้ถูกต้องนะครับเขียนชื่อตัวเองให้ถูกต้อง นะครับ ทีนี้คุณสังเกตครับการส่งชุดนี้นะครับคือคุณต้องส่งทั้ง ทั้งสิบการทดลองเลยนะครับคุณแนบไฟล์มานะครับการทดลองก็คือแนบได้หนึ่งไฟล์นะครับก็คือทำรวมให้เป็นไฟล์เดียวก่อนเพราะฉะนั้นแปลว่าพอคุณทำการทดลองเสร็จหนึ่งแลบแล้วนะครับคุณต้อง หลังจากคุณรวมไฟล์เสร็จทำอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับคุณต้องเก็บไว้ก่อน นะครับคุณต้องเก็บไว้ก่อนนะครับเพราะว่าที่ส่งไฟล์พวกนี้นะครับมีดอกจันไว้แปลว่าคุณต้องส่งให้ครบทุกช่องอะนะครับคุณต้องส่งครบสิบช่องแปลว่าอะไรครับแปลว่าคนที่ส่งงานผมได้ก็คือคนที่ส่งครบสิบงาน เพราะถ้าเกิดคุณมีไม่ครบสิบงานปุ๊บเนี่ยคุณคุณอัปโหลดไปปุ๊บมันจะไม่ครบทุกช่องใช่ไหมมันก็จะส่งไม่ได้ นะครับ อันนี้ก็เป็นการบังคับเลยแหละว่าให้คุณทำให้ครบทุกงานนะครับทำให้ครบทุกงานนะครับ สำคัญเลยนะครับก็คือว่าคุณทำแลบหนึ่งแลบสองแลบสามแล้วเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีมีเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ จะเป็นแบบที่เก็บเองเนาะอย่าง Thumb Drive อย่าง external hard disk ก็มีนะฮะหรืออย่างที่เก็บเป็น cloud เลยนะฮะอย่าง OneDrive อย่าง Google Drive ก็มีนะครับ ผมแจ้งก่อนนะครับว่านักศึกษาทุกคนนะครับที่ปทุมวันเนี่ย จะได้ OneDrive ฟรีหนึ่งเทราไบต์นะครับแล้วก็จะได้ Google Drive แบบ Unlimited ด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นคุณถือว่าคุณมีช่องทางในการเก็บ งานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อถึงเวลาส่งนะครับแล้วไม่มีส่งเนี่ยนะครับอันนี้ไม่ได้แล้วนะครับอันนี้คุณต้องเตรียมตัวให้ให้พร้อมนะครับต้องเตรียมให้พร้อมนะครับแล้วก็แล้วก็ส่งมานะครับ การส่งการบ้านเนี่ยก็มีวันหมดอายุนะฮะหมายถึงวันหมดเขตนะครับ นะครับสำหรับเทอมการศึกษานี้นะครับก็คือเทอม สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยนะครับ เราจะส่งงานได้นะครับวันสุดท้ายนะครับวันสุดท้ายนะครับ หมดเขตส่งงานนะครับวันศุกร์ที่ห้ากุมภาพันธ์ปีหน้านะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็คือ เอ่อตอน สี่โมงครึ่งนะครับอันนี้เป็นกดลิงก์กดลิงก์นี้นะครับมันก็จะวิ่งเข้าไปหน้าเมื่อกี้แหละนะครับก็วิ่งวิ่งเข้าไปหน้าเมื่อกี้แหละนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะครับ นอกจากคุณส่งให้ตรงเวลาแล้วเนี่ยอันนี้ก็ยิ่งสำคัญใหญ่เลยคือ ส่งให้ถูกห้อง นะครับตรงนี้ผมเขียนไว้ชัดเจนนะเห็นไหมกล่องการบ้านกล่องแรกนี้สำหรับอะไรครับสำหรับกลุ่มเรียนวันเสาร์รอบเวลานี้ที่เรียนกับชื่ออาจารย์ดรอติรัตน์นะครับ แต่อีกกลุ่มนึงเห็นไหมถ้าเป็นกลุ่มที่เรียนกับผมตอนแปดโมงถึงสิบเอ็ดโมงนะครับต้องส่งช่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดนะครับส่งครบแล้วนะครับคุณต้องส่งให้ถูกช่องด้วยนะครับดูให้ดีนะครับดูให้ดีนะครับส่งให้ถูกช่องด้วยนะครับเพราะถ้าเกิดคุณส่งถูกช่องปุ๊บคุณก็มาตรวจสอบได้ที่สำคัญตอนตรวจสอบนะครับเห็นไหม ข้างบนก็มีบอกนะครับว่าไอ้กล่องที่คุณตรวจสอบเนี่ยเป็นกล่องของวันไหนนะครับเพราะฉะนั้นดูให้ดีนะครับ ดูให้ดีนะครับเทอมที่แล้วเนี่ยเสียเวลาเพราะผมหาของคนที่ส่งไม่ถูกช่องนะครับ ทีนี้มีคำถามว่าถ้าเกิดส่งไปแล้วอาจารย์ครับชื่อก็ขึ้นแล้วว่าอาจารย์ได้รับแล้วแต่ว่าเกิดมีความไม่แน่ใจว่าที่ส่งเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะครับมีอะไรขาดตกบกพร่องไปหรือเปล่านะครับอยากส่งใหม่คำตอบคือส่งได้เลยครับ ส่งได้ทันทีเลยครับ เพราะฉะนั้นมันจะมันจะขึ้นชื่อคุณสองครั้งสามครั้งไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวตอนตรวจนะครับผมจะจับเรียงชื่อแล้วผมจะตรวจเช็คจากชื่อสุดท้ายที่คุณส่งแล้วกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับชื่อสุดท้ายที่คุณส่งเนี่ย ก็จะต้องไม่เกินวันที่ห้ากุมภานะครับเพราะเดี๋ยววันที่ห้ากุมภาเนี่ย คราวนี้ผมปิดกล่องจริงๆนะครับ นะห้ากุมภาสี่โมงครึ่งเป้งโป๊ะผมปิดเลยนะครับไม่เหมือนครั้งที่แล้วนะครั้งที่แล้วยังยืดยืดยืดนะครับเพราะเราเจอกันครั้งแรกนะครับตอนนี้ทุกคนรู้ระบบแล้วว่าเป็นยังไงนะครับงั้นห้าโมงครึ่งเอ่อสี่โมงครึ่งวันที่ห้ากุมภานะครับผมปิดกล่องการบ้านทันทีเลยนะครับ นะครับ คนไม่ส่งก็คือไม่ได้ส่งแล้วนะครับคะแนนหายไปเลยนะ ทีนี้นะครับทีนี้ต่อมานะครับส่วนสุดท้ายส่วนสุดท้ายนะครับสำหรับวันสอบปลายภาคนะครับ วันที่สอบปลายภาคเนี่ยเวลาที่สอบปลายภาคเนี่ยก็จะถูก set up ให้เป็นเวลาที่คุณเรียนหรือเวลาที่คุณ ตามตารางสอนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มีรายละเอียดบอกอยู่แล้วนะครับว่า คนที่เรียนเวลานี้จะสอบวันไหนเวลาเท่าไหร่เห็นไหม คนที่เรียนรอบวันเสาร์ตอนแปดโมงถึงสิบเอ็ดโมงนะครับกับผสดรอาภาพงศ์นะครับ จะต้องสอบวันเสาร์ที่หกกุมภานะครับเวลาแปดถึงสิบเอ็ดนะครับเมื่อถึงแปดโมงนะครับลิงก์ทำข้อสอบจะเปิดให้คุณเข้าไปทำนะครับวิธีการทำก็คือทำเหมือนเดิมนะครับทำผ่าน Google Form เหมือนเดิมนะครับแต่คราวนี้นะครับแต่คราวนี้เนี่ยผมก็จะล็อกไว้ด้วยนะครับเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยมีปัญหาตรงที่ว่ามีคนส่งข้อสอบผิดห้องด้วย นะครับก็เลยหากันไม่เจอนะครับเพราะฉะนั้นคราวนี้นะครับเพื่อเป็นการ make sure นะครับว่า คุณจะได้ตรวจสอบตัวเองได้ด้วยตัวเองด้วยนะครับว่าคุณส่งข้อสอบถูกห้องหรือผิดห้องนะครับเมื่อคุณเข้ามาในช่องนี้เห็นไหมครับช่องสอบปลายภาคนะครับในวันที่คุณสอบนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือจะมีตรงนี้ นะครับ จะมีตรงนี้นะครับ เป็นตัวเช็คก่อน นะครับ เป็นตัวเช็คก่อนนะครับว่าอ่ะเป็นข้อสอบห้องคุณจริงไหมนะครับ ถ้าเกิดใช่นะครับ ก็กดทำฝั่งซ้าย ตอนนี้ผมเอ่อตอนนี้ผมยังไม่ได้ปิดยังไม่ได้แปะข้อสอบลงไปนะครับ ยังไม่ถึงเวลานะครับ ก็ทำฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งขวาไม่ต้องสนใจมันนะครับ แต่คุณทำเสร็จ คุณส่งเสร็จ เหมือนมันก็เหมือนส่งการบ้านเมื่อสักครู่นะครับ ส่งเสร็จเมื่อไหร่โป๊ะนะครับ คุณสามารถตรวจสอบได้เลยว่า ผมได้รับข้อสอบหรือยัง นะครับ ถ้าเกิดขึ้นชื่อคุณก็แสดงว่าข้อสอบคุณถูกส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็พร้อมจะทำการตรวจนะครับ นั้นดูให้ดีนะครับ จะมีชื่อห้องอยู่นะฮะ จะมีชื่อห้องอยู่นะครับ ชื่อห้องและชื่อคนสอนอยู่ครบถ้วนนะครับ จะมีอยู่ห้องเดียวนะครับ ที่เรียนกับผมแล้วเรียนวันอาทิตย์นะครับ ท่านก็ต้องดูให้ดีด้วย นะครับ และสำหรับนะครับนักศึกษาที่มีความจำเป็นนะครับทำให้ไม่สามารถสอบตามวันและเวลาได้นะครับ ต้องรีบแจ้งผมนะครับ เดี๋ยวผมจะผมจะให้เวลาในการแจ้งผมนะครับ ไม่เกินไม่เกินหนึ่งสัปดาห์นะครับ เพราะนะครับ เพราะว่าคราวนี้นะครับ หลังจากส่งข้อสอบเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่านะครับไม่มีคนขาดสอบนะครับ ผมจะประกาศคะแนนสอบ final ให้คุณเห็นด้วย ว่าคุณได้กี่คะแนนนะครับ ให้คุณเห็นเห็นเลยนะครับฉะนั้นแปลว่าอะไร แปลว่าทันทีที่คุณส่งงานครบ ส่งงานครบแปลว่าอะไรครับ ส่งงานครบแปลว่าชื่อคุณขึ้นที่ช่องฝั่งนี้ นะครับ คุณก็รู้คะแนนคุณแล้ว ส่งงานครบก็ต้องได้หกสิบคะแนน ถูกต้องไหมครับ ต่อมานะครับ พอคะแนนสอบปลายภาคนะครับ พอคะแนนสอบปลายภาคมาถึงปุ๊บ ผมประกาศคะแนนสอบ คุณก็ทราบทันทีแล้วว่าคุณจะได้เกรดอะไรนะครับ คุณก็จับบวกจับลบกันได้เลย นะครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าคนที่ขาดสอบต้องรีบติดต่อผมนะครับ ต้องรีบแจ้ง นะครับ ด้วยความด้วยเหตุจำเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ต้องรีบแจ้ง เพราะเทอมนี้ผมแจ้งก่อนนะครับว่าถ้าผมประกาศคะแนนสอบ final แล้วนะครับ จะไม่มีการสอบใดๆเกิดขึ้นอีกแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ คราวนี้ก็คือคุณจะสามารถตรวจสอบนะครับ ทั้งคะแนนสอบทั้งงานส่งของคุณได้ตลอดเวลา นะครับ เป็นการ recheck กับผมด้วยนะครับ ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็เราก็จะได้ดูนะครับ <coughs> เอาผลมาช่วยกันตรวจสอบกันนะครับ สำหรับเทอมที่แล้วอาจจะมีปัญหาบ้างนะครับ เพราะว่าก็ไม่ไม่ได้เจอหน้ากันนะครับ แต่ว่าเทอมนี้เราก็จะเดี๋ยวเราก็ได้เจอกันในห้องด้วยแล้วนะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็จะเป็นแนะนำนะครับ เบื้องต้นนะครับสำหรับวิธีการนะครับในการที่จะทำแลบปฏิบัติการฟิสิกส์สอง ในเทอมนี้นะครับ ก็เดี๋ยวก็จะมีคลิปต่อๆไปนะครับ ที่จะอธิบายการทดลองนะครับ เป็น เป็นแต่ละการทดลองไปนะครับ โอเคนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอบคุณนักศึกษาทุกท่านมากเลยนะครับผมสวัสดีครับ